อันนี้เรียบแล้วเนาะแล้วแล้ว
แล้วเหมือนใส่ชุดนอนอะ งงมาก
เชิญนะคะเบิ้ลแล้วก็จิ้มเอานะคะ พอสร้างปากจำว่าได้ค่ะมาจะใส่ไก่บ่
มาจากโคราช
ไก่อยู่นะ
โอ้มาจากปักธงชัย
ไก่อยู่เด้อ
ถ้าเป็นเก่งอ่ะเก่งแวะกินในเมืองจบไม่มา ไม่ต้องมาไกลขนาดนี้จริง
ปากทองแช่มันมีเนาะเสบเนาะ ตำกับตำโคราชเอาพริกไปขวนว่าเสบเนาะ บ้านนี้ตำพริกสดนะจ๊ะ
ๆเออ
หอมห่วยห่วยเด้อ
มาแม่ถ่ายก่อน
ฮะ
มาถ่ายรูปให้หน่อยเร็วๆถ่ายกับ
เออถ่ายก่อน
อืม
แม่ก่อนแม่หอยร้อยชุด
เออ นี่นะครับเอฟ
ขอบคุณครับแม่อุตส่าห์เดาอยู่ว่า
ซี จากปักธงชัย
อืม
เอ๊ะคุณแม่จะใส่ชุดได้เนาะมือ
เอฟซี จากโคราชแม่แม่ต้องกราบเท้าย่าโมก่อนสอง
มันยากอาบ เสียงบ่มีเก่ง
น้องเก่งก็น่ารัก
อันเดเบิ้งก็สิเป็นจังซี่อาบน้ำแล้วลูกค้าเพิ่นเต็มเลนเขาเป็นใส่หมวกนุงอันนี้เลนออกมาเลยค่ะ
เขียนเลยครับเขียนเมนูเลยครับ เดี๋ยวจะไม่ได้กินง่าย
ไม่ได้กินง่ายค่ะ ความวุ่นวายเป็นหลักนะคะ ตอนระเบิดรู้หีจ้ะ กินแล้วหีลึงแม่บ้านจ้ะ ผัวสงสัยนะคะ คันพูดได้ว่าเอาผัวมานะ น้ำโอเลี้ยงอันแก้วใหญ่ๆนะคะ
อันนี้มาจากไหนนะแม่ตัวนี้มาจากไหนนะคุณแม่
อันนี้มาจากกำแพงเพชร
โอ้โหมาจากกำแพงเพชร
เออมาจาก ไซ
ทรายทอง
ทรายทอง
อำเภอทรายทองเหรอครับ
จ้ามาจากทรายทอง
อืม
ไกลไหมครับ
ไก่
สามร้อยกว่าโล
ไก่ที่สุด
สามสี่ร้อยโลจ้า
อืม
ป้าดมาจากกำแพงเพชร
แม่เคยไปตลอดเลย
สุดยอด
ผู้หญิงเนาะไม่ไหว เราไปจะฟังคุณจะไม่เล่นฟังใจท้องเนาะ
เอาเขากระจ้างเนาะใส่ท้องไม่ได้จ้างเนาะ
เอากำแพงเพชรก็มีคนอีสานเนาะ
จ้า
อ๋อ
มีมีแต่คนอีสานส่วนหลายได้เก่งเขา
อ๋อ แต่ว่าเขาจ้างหมอลำบ่อยนะกำแพงเพชรอ่ะ
อืม
ไกลแต่ระยะทางแต่ใจอะใจใจเกินร้อยเด้อค่ะ
อืม
เออไกลแต่ระยะ
อืม
หาใจเกินร้อยกี่หอดบอดเก่งก็ไม่ไหว
ทาง
อื
แล้ว
ม
ไม่ธรรมดาเลย เบิ่งแต่สมัยเก็บผักบุ้งหมดเด้อเจ้า
เออเก็บผักบุ้ง
อืม
อันนี้ก็เขาโทรมาแต่เช้าเนี่ย
ดิ
ร้านเปิดไหมเออจากชัยภูมิตัวนี้ก็มาจากชัยภูมิ
ปักธงชัยปักธงชัย
ไม่ใช่โต๊ะนี้เออ
โอติ
ก็หมายถึงโต๊ะนี้ มาจากในเมือง
ในเมียงว่าไก่ทอดกำแพงเพชรเด้อ ในเมียงว่าไก่ทอดปักธงชัยเลย อ้ำ ฮะ อ้ำ ป้าตำระเบิดเสียบโพดเสียบบ้างไหมอันระเบิดคือว่ากินลูกระเบิดลูก
<laughs> มันจะระเบิดไง
อืม เนี่ยมันระเบิดเนี่ย อันนั้นมันเป็นดอกเก็บนะนะ
นี่นะครับ
เอาดอกแก๊บรู้จักดอกแก๊บปะ
เอฟ ซี เพิ่งออกไปเมื่อกี้ก็รถตู้คันหนึ่งจากอุดรนะครับเพิ่งออกไปไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทันเพราะว่า
ดอกแก๊บที่ ที่เขาเอาไปเฮ็ดปืนแก๊บนั่นเอง ดอกแก๊บมันจะเป็นลูกแดงๆไง
ยุ่งกับโอเลี้ยงกับลูกชิ้น
อันนี้มันลูกเหลือง
แม่ ไปเอาบินเขาเสร็จยัง
เพิ่นเคลียร์มาท่านแล้ว
หลายคน
เพิ่นกำลังโศกันอยู่
แล้วเหมือนใส่ชุดนอนอ่ะ
เก่งชุดยังก็ไม่ได้ว่าหรอกมันฉุกเฉินมันเมีย
คือ ไม่ให้เกียรติลูกค้าเลยเขามาไกลดูเขาแต่งตัวมาไกลอ่ะ ดูเจ้าของดิ
ข้าสัน ข้าสิทาแม่ไปแต่งตัวน่ะปานนี้บ่ทันได้ออกมาเด้อ
ดูดิทุกคนพูดเขาเขามาไกลดูเจ้าของร้านดูใส่ชุดนอนพะนะเลือดไหล เออเบิ่งในคลิปดูอยู่ดอก นี่นะครับ ตอนเช้าก็จากอุดรไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าไม่ทันมาถึงก็อันนี้รถตู้คันหนึ่ง ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ที่เดินทางมาเนาะคุณแม่ เออนะครับ ที่เดินทางมา อุดหนุนนะครับ อาหารตามแต่ว่าแม่ค้าคือจะตุยแล้วจะแดแดแดแล้วนะครับ
มันเมียอย่างจริง
ปิดร้าน
ปิดแน่นอนค่ะ
เออ ปิดเลย
ปิดแน่นอน
<laughs> แล้วถ้าคนอยากกินทำไง
ตัวใครตัวมันค่ะ
เอาเขาอยากกินฝีมือไงเนี่ยเขามาไกล
ฝีมือมันก็มันจำเป็นต้องได้ปิดเข้าใจไหม
อุ้ยเนี่ยเห็นไหมพอเขาอยากกินก็เล่นตัว แม่รับออเดอร์
เข้าใจ
เออ
อุ้ยเยอะแยะเลยเนี่ย